ประกาศด่วนล่าสุดนะครับหลายพื้นที่ต้องเฝ้าระวังฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในอีก สิบสอง ชั่วโมงเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วรายละเอียดเป็นยังไงเรามาติดตามกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านมาติดตามเกี่ยวกับทรงพลลมฟ้ากันต่อนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า ซึ่งเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กำลังใจกับทรงพลลมฟ้าด้วยนะครับ ซึ่งเรามาดูเกี่ยวกับภาพถ่ายดาวเทียมในวันนี้กันก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า เวลาประมาณ ห้าโมงเย็นเราจะเห็นว่าในวันนี้ตั้งแต่ภาคเหนือจนถึงภาคใต้ท้องฟ้าค่อนข้างปลอดโปร่งเป็นส่วนใหญ่เนื่องจากมวลอากาศเย็นเข้ามาดูดกลืนความชื้นไปทั้งหมด ประกอบกับลมระดับบนในวันนี้นะครับก็จะมีแอนตี้ไซโคลนิกนะครับปกคลุมในพื้นที่ประเทศอินเดียขนาดใหญ่และขอบของมันนะครับก็จะกดให้อากาศบ้านเราจมตัวดังนั้นในวันนี้นะครับหลายพื้นที่ท้องฟ้าจึงปลอดโปร่ง แต่ข่าวดีสำหรับหลายๆคนนะครับที่ต้องการสัมผัสกับอากาศเย็นในวันที่ ยี่สิบเก้า ไปจนถึงวันที่ สาม กุมภาพันธ์ในตอนเช้าก็จะมีอากาศเย็นโดยทั่วไปเนื่องจากเจ้าแอนตี้ไซโคลนิกขอบของมันมันจะดึงมวลอากาศเย็นดึงความเย็นจากหิมาลัยเข้ามาปกคลุมนะครับในพื้นที่ประเทศไทยของเราแต่มวลอากาศเย็นตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปวันที่ สามสิบ มกราคมจนถึง สาม กุมภาพันธ์มวลอากาศเย็นก็จะมีกำลังอ่อนลงเส้นความกดอากาศสูงๆก็จะออกไปแล้วความกดอากาศต่ำก็จะเข้ามาดังนั้นตอนกลางวันนะครับอากาศก็จะร้อนอบอ้าวในหลายพื้นที่แต่ตอนเช้าก็จะมีอากาศเย็นจากลมฝ่ายตะวันตกที่นำความเย็นเข้ามานะครับ แล้วมีหลายคนสอบถามต่อว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นยังไงบ้างก็ตามเดิมนะครับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยเมื่อมวลอากาศเย็นเขาอ่อนกำลังลงไปอากาศก็จะไม่ถ่ายเทเหมือนกับตอนที่มวลอากาศเย็นเขาเข้ามานะครับทำให้ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มกราคมถึงวันที่ สาม กุมภาพันธ์ก็จะมีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐานในหลายพื้นที่นะครับดังนั้นก็ต้องระมัดระวังกันด้วยโดยเฉพาะพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลนะครับ แล้วมีหลายคนสอบถามต่อว่าการตกของฝนเป็นยังไงบ้าง เราก็ต้องตอบว่าตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สาม กุมภาพันธ์โอกาสที่จะมีฝนตกเนี่ยค่อนข้างน้อยมากนะครับตั้งแต่ภาคเหนือจนถึงภาคใต้เพราะเจ้าแอนตี้ไซโคลนิกขอบของมันกดให้อากาศในพื้นที่ประเทศไทยจมตัวอยู่นั่นเองนะครับ แล้วมวลอากาศเย็นมันจะมาอีกครั้งในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ หก กุมภาพันธ์ซึ่งดูนะครับจากเส้นความกดอากาศเส้น หนึ่งพันสิบแปด กับเส้น หนึ่งพันยี่สิบ ระยะห่างระหว่างเส้นค่อนข้างที่จะห่างกันน้อยลงแสดงถึงมวลอากาศเย็นกำลังแรงลงมาอีกครั้งดังนั้นนะครับไทยตอนบนในวันที่สี่กุมภาพันธ์จนถึงหกกุมภาพันธ์ก็จะมีอากาศเย็นโดยทั่วไปกับมีลมแรงในหลายพื้นที่สำหรับในพื้นที่ภาคใต้ในวันที่สี่กุมภาพันธ์ก็จะมีฝนตกมากขึ้นนะครับกับวันที่ห้ากุมภาพันธ์เนื่องจากมวลอากาศเย็นลงมาส่งผลต่อลมตะวันออกนำความชื้นเข้ามาในภาคใต้ดังนั้นภาคใต้ก็ต้องระวังเรื่องฝนกันด้วย และมวลอากาศเย็นนะครับเขาจะไม่ไปไหนเขาจะมาอีกครั้งหนึ่งในวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์จนถึงวันที่สิบกุมภาพันธ์นะครับหลายพื้นที่ครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างหนาวถึงกระดูกแน่นอนนะครับในวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์จนถึงสิบกุมภาพันธ์เพราะเส้นพันยี่สิบลงมาถึงในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลนะครับรวมถึงอีสานภาคตะวันออกภาคกลางและภาคใต้ก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับลมกระโชกแรงกันด้วยนะครับ โดยสภาพอากาศในแต่ละพื้นที่ก็จะมีประมาณนี้นะครับพื้นที่ภาคเหนือก็จะมีฝนตกน้อยนะครับในช่วงนี้มีอากาศเย็นถึงหนาวเป็นส่วนใหญ่อุณหภูมิต่ำสุดก็จะอยู่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบหกถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส สำหรับพื้นที่ภาคอีสานนะครับในช่วงนี้ก็จะมีอากาศเย็นถึงหนาวโดยทั่วไปอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ภาคกลางนะครับในวันนี้ก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดก็จะอยู่ประมาณ สิบหกถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสภาคตะวันออกนะครับก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดก็จะอยู่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสสำหรับอ่าวไทยก็จะมีคลื่นสูงนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนพื้นที่ภาคใต้นะครับในช่วงนี้ก็จะมีฝนตกเล็กน้อยประมาณสิบของพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะตกในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสสำหรับอ่าวไทยนะครับตอนล่างเนี่ยก็จะมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับเมื่อมีฝนฟ้าคะนองทะเลก็จะมีคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรสำหรับทะเลอันดามันนะครับในช่วงนี้ก็จะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรเมื่อมีฝนทะเลก็จะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะครับส่วนการตกของฝนในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกไม่มีฝนสำหรับภาคใต้ตอนบนก็จะมีอากาศเย็นนะครับ สุดท้ายนะครับกรุงเทพและปริมณฑลในช่วงนี้เนี่ยก็จะมีอากาศเย็นโดยทั่วไปนะครับอุณหภูมิต่ำสุดก็จะอยู่ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับทรงพลลมฟ้าด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับเข้าไปติดตามแฟนเพจทรงพลลมฟ้าใน Facebook เราก็มีแฟนเพจสามารถไปติดตามและดูเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของ Channel ทรงพลลมฟ้านะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนขอบคุณครับ